PAKRA โอเค หนูอยากไปดูเซ็นทรัล
ไม่ใช่ไม่ใช่
มา
วันนี้เรามาสยาม
สยามครับ
เรามาเดินช้อปปิ้งกัน
ชอปปี้ครับ
เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะไปซื้อของอะไรให้น้องคินกันบ้าง เพื่อนๆตามมาดูนะครับ
จะมาดูครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
เจอกันครับ
ได้รองเท้ายังครับลูก
ได้เหรอ
ตอนนี้ได้รองเท้า เนาะ ใช่ไหม
ไหนดูสิดูข้างในสิ
ชอบไหม
ดูเบอร์สิ
ชอบไหม
ดูเบอร์สิ
ครับคิน เห็นน้ำพุไหมลูก ว้าว แล้วน้องคินเห็นกันดั้มไหมลูก กันดั้มอยู่ไหน
เปียกไปทั้งตัวเลย
ฮะ
เปียกเลย
เปียกแล้วเหรอ เข้าใกล้ๆหน่อยดิเข้าไปใกล้ๆไป ตอนนี้น้องคินอยู่ไหน
อยู่ที่ชอบเสือกัน ไปกัน
ว้าวไปไหนครับ
ไปกัน
ไปดูเหรอ
ไปกัน
ไปดิเดินไปเลยลูกเดินไปเดินไป ระวังตกบันไดนะ
หนูไปรองเท้ามา
ไปสยามไปซื้
จะอยาก
อรองเท้ามาใช่ไหม
ขอไปนิดเดียวกับว่า
เจออะไรเจอกันดั้ม
การเจอกันดั้ม
มีน้ำพุไหม
นี่
มีน้ำพุมีอุโมงค์เสือไหมเป็นไฟสวยๆมีไหม แล้วได้รองเท้ากลับมากี่คู่
2 2 1 คู่ 2 2 คู่
หนึ่งคู่ของน้องคีนอีกหนึ่งคู่ของน้องใช่ไหม สีอะไรเอ่ย
ใช่ สีเหลือง
สวยไหม
สวย
สวยมากเลยเนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์ก่อนเร็ว
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปสวนสัตว์ครับ
คลิปหน้าไปสวนสัตว์ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปเจอคลิปหน้าครับ